สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาทุกท่าน เพื่อนๆ FC ช่องคุณแม่มาแชร์ที่คิดฮอดทุกท่านค่ะ มาทักทายกันกับวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 พี่น้องสบายดีกันบ่น้อมื้อนี้คุณแม่มาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของน้องแอ้มชลธิชาให้พี่น้องแฟนคลับได้รับทราบกันค่ะ พี่น้องทุกท่านก็คงสิคิดฮอดลูกสาวหล่าแอ้มชลธิชากันเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวคราวลูกสาวหล่าแอ้มชลธิชาอาจสิห่างหายไปแน่ ช่วงนี้ลูกสาวหล่าตั้งใจเรียนค่ะพี่น้อง วันเสาร์ก็ต้องมีเรียนพิเศษค่ะ ปลายภาคก็ขอให้น้องแอ้มชลธิชาได้เกรด 4 ทุกวิชาก็แล้วกันเด้อค่ะ แอ้มน้อยคนเก่ง เรื่องคิวงานของน้องแอ้มชลธิชา เดือนนี้น่าสิมีช่วงใกล้สิ้นเดือนค่ะ พี่น้องติดตามกันเด้อค่ะว่าสิเป็นวันที่เท่าใด เดี๋ยวน้องแอ้มชลธิชาก็สิมาแจ้งให้ FC แฟนคลับได้รับทราบกันอีกที่หนึ่งค่ะ ทาง Facebook ของน้องนะคะ คุณแม่สิรอคือกันค่ะ ได้ข่าวจังใดสินำมาแจ้งให้พี่น้อง ได้รับทราบในโอกาสต่อไปค่ะ คลิปนี้คุณแม่ได้นำคลิปจากช่องลุงอ้วนมาฝากพี่น้อง ให้ได้ชมพอให้หายคิดฮอด ลูกสาวหล่าแอ้มชลธิชากัน เป็นบางส่วนค่ะ คุณแม่เบิ่งไปยิ้มไปถึงหัวขวนเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความทะเล่นบวกความขยันของลูกสาวหล่าแอ้มชลธิชากันจ้า แอ้มน้อยเว้าถึงคุณยายจ่อยว่าจังใดกับหลานสาวสุดที่รัก มาชมไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นคุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณและขออนุญาตช่องลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย ที่ได้นำคลิปเป็นบางส่วน มาลงให้ FC แฟนคลับได้รับชมกันพอให้หายคิดฮอดลูกสาวหล่าแอ้มน้อยเนาะค่ะก็อยากแชร์ให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะค่ะ เพื่อว่าสิได้หายคิดฮอด ถ้าพี่น้อง FC แฟนคลับท่านใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปของลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย ไปเบิ่งคลิปเต็มๆจากช่องลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย คุณพ่อของน้องแอ้มชลธิชากันได้เด้อค่ะ คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชา FC แฟนคลับ ช่องคุณแม่มาแชร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีจ้า
เป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็ต้องรักษาความสะอาดห้องนอนบ้างนะคะ เพราะขันบ่ซักผ้าห่มเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสิวขึ้น
ครับ หน้าสด
เพราะว่าสกปรกมากห้อง แอบให้ดูนิดนึง แต่ว่าเบิ่งหลายบ่ได้นะคะ หกมากเลยค่ะ ยายจ่อยก็เลยบอกว่า คันว่างนี่แกให้ทำความสะอาดในบ่แม่นว่าเล่นอย่างเดียว นอนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดตามคำขอนะคะ เราทำเสร็จเราก็จะไปเรียนต่อ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อก็มาเยี่ยมบ้านนะคะว่า ได้ทำความสะอาด บอกเลยว่าวันนี้วันเสาร์นะคะน้องแอมมีเรียนแต่ว่า บ้านไปค่ะตื่นสวย เราก็เลยห้องอยู่ไม่ได้เลยเราก็จะไปทำธุระด้วย เราจะได้ลาโรงเรียนอีกแล้วเราจะไปทำงานนะคะทุกคน